มาย้อนวัยเด็กที่อาม่าพาเรามาซื้อฟองเต้าหู้สดหน้าเตากันในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ เราก็เลยมาย้อนวันวานกับที่นี่โรงงานโง้วเจงง้วน ที่แต่ก่อนอาม่าจะพาเรามาแต่เช้าเพื่อมารอซื้อฟองเต้าหู้สดเพื่อที่จะเอาไปทำให้ลูกหลานกิน ยิ่งเห็นตอนทำนะ ยิ่งนึกถึงอาม่าเลยตอนเด็กๆ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมเราต้องบุกมาซื้อถึงหน้าโรงงาน เพราะว่ามันทั้งหอมสดและฟูมากเวลาทำอาหาร เลยจัดมา 2 กิโลแบบจุกๆ กับเมนูนี้พะโล้เจ ของชอบวัยเด็กที่อาม่าทำให้กิน เดี๋ยวขอเคี่ยวพะโล้ให้กลมกล่อมกันก่อน จากนั้นจะหั่นฟองเต้าหู้ที่ได้มาเป็นชิ้นพอดีคำเตรียมไว้ แต่ว่าบางคนที่ได้มาสดๆ ก็จะเอาไปทอดกันก็มีนะ ทอดมามันก็จะฟูกรอบและเป็นสีเหลืองทองสวยแบบนี้เลย และนี่พอพะโล้ได้ที่แล้ว เราก็จะใส่พระเอกของเราลงไปอย่างฟองเต้าหู้สด ทิ้งไว้แป๊บเดียวจากนั้นชิมเลย อื้อหือ เหนียวหนึบดีมากๆ เอาจริงๆ หอมกลิ่นถั่วแถมตัวเนื้อนี่นะ เนียนไม่มีฟองอากาศเลย คือดีสุดๆ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลกินเจแล้ว ใครอยากกินอะไรแบบนี้ไปซื้อได้เลยหน้าโรงงานโง้วเจงง้วน อยู่ซอยสุขสวัสดิ์ 2 ขับรถตามแมปมาเรื่อยๆ สามารถมาซื้อได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ 7 โมงถึง 9 โมงเช้า ก็จะได้ฟองเต้าหู้หน้าเตาแบบนี้เลย ใครอยากจะลองฟองเต้าหู้สดหน้าเตาไป mix and match ก็ต้องตามมากินดู